วันนี้อยู่บ้านเด้อค่ะไม่ได้ไปทำงานนะคะเพื่อนๆเมื่อวานนี้ก็ไม่ได้ทำนะคะแต่เมื่อวานนี้ยุดไปเอาใบ เขาเรียกอะไรใบภาษีนะคะภาษีรถนะคะมอเตอร์ไซค์ที่เป็นชื่อของยายปาเนาะคุณเป็นชื่อของยายปายายปาต้องไปทำเองนะคะเมื่อวานนี้นะคะเซ็ตเรียบร้อยแล้วนะคะตากฝนด้วยนะคะเมื่อวานนี้ฝนตกเนาะวันนี้หยุดก็ยังหยุดอยู่นะคะ ก็อยู่บ้านเนาะนะคะเนี่ยทำความสะอาดห้องนอนนะคะห้องรับแขกทำเสร็จแล้วนะคะแล้วก็ห้องนอนจ้ะเนาะนะคะก็มีปัดยักษ์ใหญ่แมงมุมนะคะแมงมุมเยอะๆพี่น้องนะคะแล้วก็ขี้ฝุ่นนะคะไม่รู้มาจากไหนจ้ะไม่ได้เปิดกระจกนะคะเนี่ยนะคะ ก็ปูผ้าที่นอนนี่เหนื่อยเหนื่อยนะคะดูดฝุ่นเสร็จแล้วแต่ยังไม่ได้เก็บเลยจ้ะพี่น้องนะคะ ก็ นะดูดในตรงในตู้เสื้อผ้าพร้อมเลยพี่น้อง <laughs> ตู้เสื้อผ้ายายปาห้องยังโลกอยู่เด้อพี่น้องดูเนี่ย ยายปาเอา หมอนเอาที่ผ้าห่มไว้นี่อยู่เนาะนะคะ กระเป๋าเดินทางนะตะกร้าผ้าเนาะนะคะตะกร้าผ้าที่ใส่ พวก ผ้าปูที่นอนมาเนาะนะคะเนี่ยเหลือกระจกยังไม่ได้ทำเด้อพี่น้องนะคะเหนื่อยๆนะคะทำทีเหงื่อแตกพักๆเลยค่ะ ห้องรับแขกก็ทำแล้วนะคะยายปาเอาสกูตเตอร์ของคุณตานะมาชาร์จแบตเตอรี่นะคะบนห้องนะคะห้องรับแขกเนาะนะคะคือช่วงนี้เสื้อผ้ายังตากนอกไม่ได้เด้อจ้ะพี่น้องนะคะนี่ยายปาต้องเอาราวตากผ้ามาไว้ที่ห้องรับแขกนะคะ เพื่อที่จะตากผ้าตรงนี้เนาะนะคะ นี่ก็เป็น ของคุณตาเอกสารของคุณตายายปาบอกกล้าจับนะคะนี่ก็ ตู้โชว์เนาะนะคะเก็บของไล่เก็บของเอาไปไว้เมืองไทยบ้างแล้วนะคะนี่ก็เหลือนิดๆแต่หน่อยนะคะ ก็จะไล่ทยอยเอากลับแต่ละปีเนาะนะคะนี่ก็เป็นที่หิ้งพระของยายปาเด้อพี่น้องนะคะก็ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วเนาะนะคะบนพรมนะคะนี่ก็ของนะคะ ที่จะเตรียมเอาไปไว้เมืองไทยเนาะนะคะ ก็ ตัวนี้แท้จะเอาทิ้งเนาะนะคะ อันนู้นแท้เตรียมผ้านะคะเตรียมไว้ให้คุณตาเนาะนะคะนี่ตุ๊กตาบาร์บี้ของยายปาด้วยพี่น้องนะคะหมวกนางยายปาออกนะคะ สองหน่อนะคะเป็นของที่แม่สามีให้มานะคะเป็นตุ๊กตาโบราณด้วยจ้ะพี่น้องนะคะยายปาก็จะเอาไปไว้ใส่ตู้โชว์ที่บ้านเนาะนะคะก็เหลือกระจกนะคะ กับผ้าม่านยังไม่ได้ทำนะคะ พื้นนี่ทำเรียบร้อยแล้วนะคะพื้นนี่ทำเรียบร้อยแล้วเนาะนะคะ นี่นะต้นไม้พี่น้องยายปาเอาหอมแดงมาจากเมืองไทยยายปามาจิ้มไว้นี่งอกแล้วจ้ะนะงอกขึ้นแล้วเนาะนะดอกไม้อันนี้ เพื่อนนะคะ เพื่อนสาวนะคะอายุต่างวัยกันนะคะ ยายปากลับมาจากเมืองไทยเปิ้นเอามาให้นะคะยายปาก็เลยมาไว้ห้องเนี่ยเนาะนะคะเพราะห้องอื่นเอาไว้ไม่ได้นะคะเดี๋ยว เปิ้นตายเนาะนะคะเพราะว่าอากาศบ่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่นะคะในห้องเนาะเพราะยายปาไม่ได้เปิดกระจกนะคะช่วงนี้มันยังหนาวอยู่เนาะนะคะ นี่ก็อยู่กับยายปามาหลายปีแล้วนะคะเนี่ย 6-7 ปีแล้ว ต้นวาสนานี่อยู่กับยายปลา6-7 ปีแล้วเด้อพี่น้องนะคะอันนี้ก็3 ปีนะ อันนี้เพิ่งมาอยู่ใหม่นะ ส่วนอันนี้ก็3 ปีแล้วจ้ะเนาะนะคะ นี่ก็ พ่อสามีท่านเสียไปแล้วเนาะ ตู้นี้ก็ เป็นตู้เก็บแก้วฟงกาแฟนะคะยายปาก็ทยอยเอาไป บ้านแล้วนะคะเอาไปที่เมืองไทยอ่ะบ้านที่เมืองไทยนะคะ <laughs> ไม่ได้เปิดไฟเด้อมืดนิดนึงนะคะเนี่ยนะคะ ก็ทยอยนะคะทยอยเก็บเอาไปเมืองไทยเนาะ